ปังยาคุณนายจ้า เขาเลื่องลือกันว่าอร่อยที่สุดเลยนะคะ ในเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ นี่มีหลายไส้มากเลย ไปเราเข้าไปดูสิคะว่าอันไหนที่เราจะอยากทานนะคะ ค่ะ
น้องค่ะอันนี้เป็นยังไงคะ
เป็นเนยสดค่ะไม่มีไส้ข้างใน
ไม่มีไส้
ใช่ไส้ไส้มีแค่เนยน้ำตาลข้างหน้าค่ะ
เอาเอาชิ้นหนึ่งก็ได้เอาค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็ถือโอกาสนะคะ มาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะ ปังหยาคุณนายในเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ เขาล่ำลือว่าปังหยาที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็ถือโอกาสก่อนจะกลับก็แวะมาสนับสนุนแล้วก็มาทดลองทานแล้วก็ซื้อไปทานกันนะคะนะคะ ค่ะ
หนูอันนี้ลดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ อย่างน้อยๆก็กี่กล่องแล้วเนี่ย สี่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรวม
โอเคค่ะ
ร้านปังหยาคุณนายอยู่หน้าโรงแรมศรีหราชค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ได้ของฝากเรียบร้อยแล้ว จะกลับสุพรรณบ้านเรา
โรงแรมศรีหราชนะคะ เรามาในนามของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ งานชุมนุมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนทั่วประเทศ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเจ้าภาพ
ตามไปเลยนะคะ ว่าคณะของครูจะมีกิจกรรมอะไรนำเสนอบ้าง ยังกลับไม่ได้ค่ะ เพราะคณะของเรายังมาไม่ครบค่ะ เพราะบางท่านก็ยังติดภาระส่วนตัวอยู่นะคะ คอยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเรา
ค่ะเรากำลังจะเดินทางกลับ
อืม เราปิดการประชุมด้วยความสนุกสนานชื่นมื่น ใช้เวลาปิดน่าจะเกินเวลาการเดินทาง
ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ
ค่ะ ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เราหิวแล้วนะคะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงค่ะ คณะของเราก็แวะรับประทานอาหารจากเสบียงที่ได้มานะคะ
มาอีกแล้ว วันนี้เรามาทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ
มาทานอาหารนอกสถานที่นะคะ
นอกบ้านนอกบ้านนอกบ้าน
ค่ะ
นอกบ้าน
<laughs> อาหารมื้อเที่ยงของเรานะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่
ไม่เอาค่ะ
กินไหม ที่ทานบรรยากาศดีมากเลย ที่ปั๊มนะคะ ที่ปั๊ม เรามาทานอาหารอร่อยๆนะคะ ใครนำมาเนี่ย
แก้วค่ะ
พี่แก้วไม่อยู่
แก้วสั่งไข่พะโล้มาเนี่ยสั่งไข่
อ๋อ นี่
ตอนนี้คณะของเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ตำบลโพไซงาม อำเภอบึงนางราง จังหวัดพิจิตร ตรงกับเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที เราจะต้องแวะทำธุระกันนะคะ ที่นี่ค่ะ ที่ปั๊ม เรามาเจอบรรยากาศดีๆ เว้นไม่ได้เลยนะคะ คณะของเราจะต้องใส่เลยนะคะ กิจกรรมที่เราจะมอบให้ก็คือความสนุกสนาน เวลาขณะนี้ก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เรามาถึงเมืองสุพรรณบ้านเราแล้วนะคะ เรามาทานอาหารมื้อค่ำด้วยกันนะคะ ที่ร้านโกตีข้าวต้มในเมืองสุพรรณนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ทุกๆคนใครผ่านไปผ่านมาก็จะต้องแวะเข้ารับประทาน เพราะเป็นอาหารอร่อยๆ ข้อสำคัญราคาย่อมเยาค่ะเพื่อนๆ มา มาร่วมรับประทานอาหารในคลิปสุดท้ายของคุณครูนะคะ เป็นคลิปเก็บตกในการเดินทางไปร่วมชุมนุมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนทั่วประเทศ ณ จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ